สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับผมเนาะ มื้อนี้ครับตอนเที่ยงครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ
เที่ยงแล้วซื้อประมาณแล้ว
เป็นของ อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับเลขเพื่อนอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับสองคู่เน้นๆนะครับบนล่างครับผมเนาะแล้วคลิปนี้ครับผม
ซื้อพ่อหรอ
คลิปนี้ครับจะมาสรุป
ซื้อตัวไหนล่ะ
เลขดังในช่องผมที่ผมลงคลิปไปวันนี้ครับผมเนาะ
ซื้อตัวใดก็ยังว่า
พ่อตัว ล่างแปดสามบน ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เอาไปเลยพ่อ
ว่า
แมนครับ ลองซื้อเบิง
แปดศูนย์แปดสามกับเจ็ดศูนย์
ครับผมแปดสามกับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เพื่อนบอกหาหนึ่งซื้อเหล้าบ่ได้ซื้อนะมัน
ว่า
ไปซื้อน้ำสุดใจ
โอ้เขารู้แล้วเขารู้แล้วแม่เลขเล่าเนี่ยนะมันออกตรงกับวันที่สิบห้ามือขึ้นนี่เพราะว่ามันเรากระทงเด้หนึ่งหาหาหนึ่งเด้
โอ้
เห็นปะ แม่ซื้อเลขจิ้มซื้อเลขอยู่ แม่
เรากระทงนะ
หนึ่งหาหนึ่งตัวเดียวเอานะแม่แม่หาหนึ่งตัวเดียวถ้าแม่สั่นแม่ก็ไม่สนใจ
มันเรากระทงออกหาหนึ่งหนึ่งหาเลขเล่ามือขึ้นนี่
สนใจเลขสุดใจก็ยังได้อยู่หกสามสุดใจ
บ่ได้ซื้อ เป็นบ่
ป๊าด เอฟ ซี
นี่หยัง
เอฟ ซี โอนเงิน
โอ้กระสร้างถอเงินเขาเจ้าบอ
โอ้ยเขาถูก
มาทำอะไรเนี่ย
เป็นสิบสิบขึ้น
มาดูชื่อนี่นี่ครับผมเนาะ
พักผ่อน
นอนถ่ายอะไรยิงแข้งนี่นี่
เอาไปทั่วทีบทั่วแดนมาเลยน้ำเจซื้อ
โอ้ยของ ของแท้ครับผมอยู่
เอาไปทั่วทีบ
นอน นอนถ่ายดินแข้งนี่ครับสาขาแข้ง
ของแท้ ของแท้
สาขาแข้งวัดบาก
อันนี้สาขาสาม
นี่ครับ อืม
อันนี้สาขาหนึ่ง
นี่ครับ สาขาหนึ่ง
นี่ละสาขาหนึ่ง
สองเด็
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเนาะ
นี่สองสองอันนี้สาม
นี่ครับเอา
มาเล่นน้ำพี่น้องเนาะ
เอาเลขรับกินค่ะ
ยังได้รับกินอีก
บอกแอดมินเนี่ย คุณจะมา
ยังรับกินยัง
รับกินแปดกับเก้า
รับกินแต่กับเก้า
เออ
เศร้าเศร้าไผรับกินเดี๋ยวนี้
ซื้อจนเต็มเอียดแล้วถึงมารับกินแปดกับเก้า
ไผ ไผรับกินเดี๋ยวนี้ เศร้า
ข้างขา
เศร้าเศร้าจะไปเสียเขาเลย
รับกินแปดกับเก้า
สองหนึ่งหนึ่งสอง
จะไปเสียอะไรรับกินแต่กับเก่าว่าซะว่า
ฝัน
บ่เสียดอก
ฝันได้สองหนึ่งหนึ่งสองตัวเดียว
ขอให้มันมาเก้าแปด
หนึ่งสองสองหนึ่งรับกิน ฮ่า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 
ถ้ากินกันซักมาได้
นี่ครับพี่น้องคำแพงหนึ่งสองสองหนึ่งเด้อครับผมเนาะแม่ว่าครับผมเนาะ นึกในคลิปแม่ครับผมเพิ่นรับกินแต่กับเก่าครับผมเนาะแต่ว่าผมบ่เสียไผครับผม งวดนี้ ต้องมาให้เห็นนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับแต่ว่าผมมักเจ็ดมากครับผมเนาะเจ็ดบนครับผมแปดล่างครับ นี่ครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นเลขของเพื่อนของอาจารย์ตีนะครับสองคู่เน้นๆนะครับผม เราก็จะมาสรุปเลขครับผมเนาะ ที่ผมลงคลิปวันนี้ไปนะครับสรุปเลขเลยครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับวิ่งศูนย์ บนครับหนึ่งแสนนะครับของผมวิ่งเจ็ดบนนะครับหนึ่งหมื่นนะครับผมเนาะนี่ครับผมเนาะ นี่ครับ ที่ลงคลิปไปวันนี้นะครับ แล้วก็ของพี่ต่ายอรับแลครับผมเนาะ เลขสามหางแม่การันตีบนล่างครับสามเก้า สามหนึ่ง สามสี่แล้วก็หนึ่งเก้าสี่นะครับผมนี่ครับผม ไก่ขันครับผมเฮี้ยนตรงขามเพื่อเลี้ยงไก่ตีครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมาครับผมเนาะวิ่งล่างล่างของพี่ต่ายอรับแปลครับผมวิ่งสี่นะครับสี่เก้าหนึ่งสี่นะครับเน้นที่สี่เก้านะครับของพี่ต่ายอรับแปลนะครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ นี่ครับผม แล้วก็เลขลับวงในนะครับเลขลับวงในไม่ใช่ไม่ใช่เลขลับสงขลาครับผมเนาะพูดผิดครับเลขลับสงขลาครับ บนวิ่งห้าครับห้าหนึ่ง ห้าสองครับเจ็ดห้าหนึ่งเม็ดเดียวครับผมเนาะล่างวิ่งศูนย์ครับศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับศูนย์สาม ศูนย์เก้านะครับแคปหน้าจอนะครับผม นี่ครับ ต่อมาครับที่ลงคลิปวันนี้นะครับของแม่สระบุรีครับเน้นย้ำ วันเลขออกครับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดบนนะครับล่างครับเก้าสี่เม็ดเดียวครับล่างเก้าสี่เม็ดเดียวครับหลักสิบล่างครับแปดกับเก้าครับหลักหน่วยล่างครับสอง สี่ ห้านะครับ แคปหน้าจอนะครับผม นี่ครับ เลขดังสระบุรีนะครับผมเนาะแม่ว่าแปดห้าเก้าห้านะครับเลขดังสระบุรีนะครับแปดห้าเก้าห้านะครับ แคปหน้าจอนะครับผมนี่ครับ มาดูของอาจารย์ตีดีกว่าครับผมเนาะ เลขของเพื่อนของอาจารย์ตีนะครับ เลขเพื่อนอาจารย์ตีส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับนี่ครับ สายด่วน เลขเพื่อนอาจารย์ตีหกสามบนล่างหกสี่บนล่างครับพี่พหัสจะลงคลิปไปแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องหรือไม่แล้วแต่พี่นะครับ นี่ครับผมเนาะ ของอาจารย์ตีนะครับ เลขเพื่อนอาจารย์ตีนะครับแปดริ้วครับ เลขของเพื่อน เลขเพื่อน อาจารย์ตีครับ ตีแปดริ้วครับผม เลขเพื่อนอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ นี่ครับ สายด่วน บนล่างครับ สายด่วน บนล่างครับ หกสาม หกสี่นะครับ นี่ครับหกสามหกสี่นะครับ ลงวันที่ สิบหกทับหนึ่งหนึ่งทับหก เจ็ดนะครับ นี่ครับผม มาด่วนๆนะครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ เลขเพื่อนของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับสายด่วนบนล่างครับหกสามหกสี่นะครับนี่ครับผม สายด่วน เพื่อนอาจารย์ตีครับผมนี่ครับ เพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ หกสามหกสี่บนล่างนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะแคปหน้าจอเอานะครับ นี่ครับผมแม่สระบุรี แคปหน้าจอเอานะครับสรุปคลิปเดียวจบนะครับผมเนาะ ของแนวทางวันนี้ครับผมเนาะวันที่สิบหกครับ เลขลับสงขลาครับแคปหน้าจอนะครับ อรับแปลครับผมเนาะเลขวิ่งล่างเงินล้านครับ แคปหน้าจอครับ แล้วก็อรับแปลครับเลขสามหางไม่การันตีบนล่างครับ แล้วก็ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับกับเลขผมนะครับนี่ครับ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับวิ่งศูนย์บนหนึ่งแสนนะครับของผมวิ่งบนเจ็ดนะครับ หนึ่งหมื่นนะครับผมนี่ครับของแท้ครับผมเนาะ เอากับประมาณนี้ครับผมเนาะของเลขเพื่อนอาจารย์ตีครับหกสามหกสี่บนล่างนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ